AFK Journey บ้านไร่เวทมนต์ซีซั่นใหม่ของหอคอยแห่งความทรงจำครับ เราจะได้รับบทเป็นเมอร์ลินนะครับผม ซึ่งอยู่ดีๆเนี่ย ก็มีใครไม่รู้มาปลุกจากการหลับใหล แล้วก็เนื้อเรื่องก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ มันก็จะมีมอนนะครับผม มาทำการทำลายหอคอยแสงของเรานั่นเอง และนั่นก็คือภารกิจของเราครับ ในการที่จะซ่อมแซมอัปเกรดหอคอยแห่งแสงนี้ ให้กลับมาส่องสว่างอีกครั้งหนึ่งโดยตัวเกมเริ่มต้นนะครับจะเป็นเกมแนว cozy life เลยนะ ชิลๆครับใช้ชีวิตบ้านไร่ ปลูกพืชที่จำเป็น สร้างสิ่งก่อสร้างทำ quest ทำภารกิจนะครับผม นอกจากนั้นแล้วเรายังนำฮีโร่ของเรานะ เข้าไปในสิ่งก่อสร้างเพื่อเพิ่มผลิตผลผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นได้ด้วยนะครับผมเอาแค่ปลูกผักสร้างบ้านเนี่ยมันก็เล่นเพลินจนลืมเวลาไปแล้วนะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ อย่าลืมเราต้องอัปเกรดหอคอยด้วย หอคอยแห่งแสงของเรานั่นเอง คือระบบเกมมันจะเล่นกับเงาครับผม เงามันแพ้แสงใช่ไหมเราอัปเกรดหอคอยแห่งแสงแสงก็สว่างขึ้น และนั่นก็หมายความว่าเงาก็จะหายไป เปิดทางให้เราได้ไปปลดล็อกสิ่งก่อสร้าง และอาณาเขตใหม่ๆ นั่นเอง ยิ่งแสงน้อยลงมอนก็จะโหดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอัปเกรดตัวละครด้วยนะ แล้วก็แน่นอนครับ AFK Journey บ้านไร่เวทมนต์ซีซั่นใหม่นะครับหอคอยแห่งความทรงจำก็ได้ทำการแจกฟรีกับฮีโร่ใหม่ครับ เป็นสายเซเลเชียนะ มีให้ถึง สิบสี่ ตัวเลยนะ เป็น สิบสี่ก๊อปปี้นะครับ อัพไปเลยจุกๆ ถึง rank S บวกนะครับ รับได้ถาวรเลยทั้งผู้เล่นเก่าและใหม่นะ ยกเครื่องทั้งหมดนะครับ ทั้งอีเวนต์ gameplay เนื้อเรื่องโหมดฮีโร่ใหม่ จุกๆกันไปเลย พูดถึงเนื้อเรื่องใหม่ใช่ไหมครับ เมื่อเราสร้างบ้านบริหารเมืองจนได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะได้จดหมายลึกลับมาครับผม จากที่ที่เราเคยเรียนในอดีตไซรีนไลเซียมนั่นเอง เขาบอกว่าเรื่องลึกลับกำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันคือจดหมายให้เราไปสอบคัดเลือกนักเวทประจำราชสำนักนั่นเองนะครับผมอ่าชื่อเมอร์ลินมีบัตรทดสอบอารมณ์เหมือน harry potter นะ คือเนื้อเรื่องเหมือนกับว่าเมอร์ลินได้ย้อนเวลากลับมาในอดีตในที่ที่เขาเคยร่ำเรียนเวทมนต์ตั้งแต่เยาว์วัย และแน่นอนว่าธีมหลักของภาคนี้ก็คือโรงเรียนเวทมนต์นี้นั่นเองนะครับ โรงเรียนเวทมนต์นั้นมีที่เราสำรวจมากมายมหาศาลบานเพอเวอร์ บางที่เนี่ยเราอาจจะต้องแปลงร่างเป็นสัตว์จำแลงเพื่อที่เข้าไปสำรวจ แค่ระบบปลูกผักสร้างบ้านเนี่ย มันก็เล่นเพลินเกินห้ามใจแล้วนะ มาโรงเรียนเวทมนต์แบบนี้อีก โอ้โห ขอบอกเลยว่า ใครที่เคยมีความฝันว่า อยากจะไปต่างโลก แล้วเราเป็นจอมเวทเทพๆอยู่ในโลกนั้น นี่แหละคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับผม ซึ่งพี่ยามก็เป็นหนึ่งในนั้น เอ้าใครมันก็อยากจะมีเวทมนต์แล้วลงไปลุยกับแบบพวกพ่อมดชั่วร้าย ในโลกแฟนตาซี มันก็ต้องเป็นกันทุกคนไหม จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ CatZGamer อะไรเงี้ยเรื่องของเรื่องนี่คือเราจะได้จดหมายมาครับ แล้วเราก็จะวาร์ปกันไปที่ไซรีนไลเซียมนะครับ ตอนแรกตัวละครเราก็จะงงนะครับ เพราะว่าเขาจำไม่ได้ว่าตัวเองคือใคร แต่พอตั้งหลักได้การผจญภัยก็เริ่มต้นขึ้นในโรงเรียนใหญ่แห่งนี้ ในโรงเรียนแห่งนี้จะมีสถานที่ต่างๆ ให้เราได้สำรวจ ในช่วงแรกนะครับ เราจะได้ไปสำรวจที่ห้องสมุดก่อน ซึ่งที่นี่แหละจะเป็นที่ที่เราต้องใช้ความสามารถในการแปลงร่างเป็นสัตว์จำแลงนะครับ ในการที่จะแก้ puzzle หรือเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆ ตรงนี้เนี่ยตัวเกมก็จะบอกเป็นนัยๆว่า คุณจะเจอระบบนี้ไปตลอดการเล่นเกมนี้แน่นอน แล้วถ้าดูจากช่องเวทมนต์ที่เหลือเนี่ยคาดว่าเราน่าจะแปลงร่างเป็นสัตว์จำแลงได้หลายชนิดมากเลย นอกจากการแก้ปริศนาแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นกิมมิกนะ อันนี้พี่อาร์มชอบมากก็คือการที่เราสามารถ duel magic ดวลเวทกับนักเรียนคนอื่นได้ด้วย แต่มันดวลเวทกันยังไงเนี่ยทำไมเรามีผู้ช่วยสองคนมาช่วยสู้ ในขณะที่เขาก็ไม่โจมตีเราเลย ก็เป็นมินิเกมนะครับ เราสามารถเลือกเวทได้สองแบบ จะเป็นเวทสนับสนุน หรือเวทโจมตีก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกเลย เป็นระบบเกมที่เหมาะสมกับกิมมิคเลยเวทมนต์ดีครับ เป็นโรงเรียนเวทมนต์ใครเขาต่อยกัน มันต้องใช้เวทสู้กันสิ ชีวิตในโรงเรียนมันก็ต้องมีเพื่อน และเพื่อนกลุ่มแรกของเราก็คือคัสดี้ ซินเวน เจอวาน แล้วก็จะมีปิปป้ามาเสริมในตอนท้ายนะครับ ซึ่งแก๊งของเราเนี้ก็จะบุกป่าฝ่าดงแก้ปริศนากันไปจนถึงสถานที่ทดสอบเข้าเรียนนั่นเองนะ ซึ่งสถานที่ทดสอบเข้าเรียนก็มีมินิเกมให้เล่นอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามอนค่อนข้างโหด เก็บเลเวลระวังแผนกันดีๆนะครับตรงนี้นะ และในที่สุดนะครับพวกเราก็ได้ผ่านการทดสอบแล้วก็เข้าเรียนที่นี่ได้สมใจสักที เริ่มต้นชีวิตใหม่ในโรงเรียนเวทมนต์เซรีนไลเซียมกันสักทีนะครับ มีสถานที่ใหม่ก็ต้องมีตัวละครใหม่ครับ เดี๋ยวพี่อาร์มพาไปดูตัวละครใหม่ที่น่าสนใจกันนะครับ มันจะมีตัวละครใหม่ที่โดดเด่นก็จะมีออโรรานะครับ ออโรราเนี่ยก็เป็นออโรราคนเดียวกับที่ที่ปลุกเราตื่นขึ้นมานั่นแหละ เป็นคนเป็นคนที่เขามาปลุกเราแล้วมันจะมีภารกิจที่เราต้องกลับไปปลุกเขาอีกนะสสองคนนี้สลับกันปลุกนะครับเมอร์ลินกับออโรราเออผัดกันหลับผัดกันตื่น แล้วก็โซลิสครับผมซึ่งเป็นอาจารย์นะโซลิสใครใครเป็น main โซลิสบ้าง เห็นโมเดลแรกแล้วชอบกันเลยใช่ไหม แต่พี่ยามชอบออโรรานะ แต่ไม่ใช่ว่าโซลิสไม่สวยนะครับโซลิสก็เป็นอาจารย์ที่น่ารัก นอกจากนั้นยังมีฮีโร่อื่นๆอีกมากมายทั้งอาจารย์และนักเรียนในโรงเรียนเวทมนต์นะครับผมที่จะทยอยอัปเดตขึ้นมานั่นเอง มือใหม่ฟังทางนี้ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่น หรือเล่นนานแล้ว อย่าลืมนะ จะมีล็อกอินเจ็ดวันนะครับ รับฟรีฮีโร่ตึงๆ คือเงื่อนไขง่ายๆ ล็อกอินครบ เจ็ด วันรับฟรีเลย อันนี้ง่ายมากนะครับ นี่อีเวนต์แรกนะ อีเวนต์ที่สองก็คือแจกออโรรานะ ซึ่งเขาแจกออโรรามาเนี่ยจุกมาก เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยสร้างตัวละครขึ้นใหม่แล้วก็อัปเดตจะได้ฟรีเลยนะครับ หลังจากทำ quest Dreamweaver เสร็จ quest ที่ไปปลุกออโรรานั่นแหละ แล้วก็ผู้เล่นเก่าก็จะได้ผ่านจดหมายเลย อันนี้คือตึงมากอยู่ดีๆได้ฮีโร่ Celestial มาเลยนะครับอัพกันไปจุกๆแล้วก็จะมีอีเวนต์งานเลี้ยงแสงถ่านคุนะครับ รับเทศกาลตรุษจีน เราสามารถที่จะเล่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้ <laughs> เอาของเอาสินค้าในไร่ของตัวเองมาแลกเป็นคริสตัลนะครับผม สามารถเอาไปแลกเป็น ของแต่งบ้านสวยๆ แล้วก็วัตถุดิบอัพอาวุธได้ประมาณนี้ ในโหมดบ้านไร่ก็ไม่ได้มีแค่ปลูกผักสร้างบ้านนะ มันมีระบบส่ง quest ส่งของนะครับ มันจะมีออเดอร์มานะว่าต้องการขนมปังแบบไหน หรือน้ำยาแบบไหนนะครับ ซึ่งการทำตามออเดอร์เนี่ย เราก็จะได้เป็น resource ที่เอาไปพัฒนาหอคอยแห่งแสงนั่นเอง แล้วความลึกของระบบนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่ว่ากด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 แล้วได้ของได้ขนมปังได้อะไรมานะ มันมี skill ซ่อนอยู่นะ ยิ่งเราทำขนมปังบ่อยเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งมี skill และทักษะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ นั่นทำให้ผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของเรานั้น มีประสิทธิภาพมีคุณภาพมากขึ้นนั่นเอง มินิเกมยังมีเก็บเวลอ่ะ คิดดูฮีโร่ที่เราดึงออกมาจากตู้ ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสิ่งก่อสร้างได้นะครับในตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถ combo ประสิทธิภาพให้ดี และมี skill มีประสบการณ์ในการทำอาหารที่เหมาะสมเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราส่งของ แล้วได้รางวัลมากกว่าปกตินะครับ นั่นทำให้การอัปเกรดของหอคอยแห่งแสงนั้นทำได้ง่ายขึ้นและไวขึ้นนั่นเอง แล้วก็แน่นอนว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ เรายังมีเทพธิดาแห่งฝัน เป็นระบบเกมที่ชื่อว่า Dream Pavilion นะครับผมการ login ในแต่ละวันนะครับเทพีความฝันจะมีสิ่ง สอง อย่างให้เราเลือกนะครับก็คืออันดับแรกคือ Complete Dream กับ Incomplete Dream นั่นเอง สามารถเลือกได้ว่าจะได้ของรางวัลเลยทันที หรือไปทำ quest ก่อน เพื่อที่จะรับของรางวัลเพิ่มเติม ซึ่งจะสุ่มในแต่ละวันนั่นเอง คือถ้าใครขยันก็ Incomplete Dream ไปครับ ไปทำภารกิจเพิ่มเติมเพื่อเอาของดีขึ้น แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาก็ Complete Dream ไปเข้ามาแล้วรับของรางวัลทันทีประมาณนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบ Fast Travel นะครับ ก็จะทำให้เดินทางง่ายขึ้น และนี่ก็คือบ้านของมีอาร์มเองประมาณนี้ <laughs> คือเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว cozy life ปลูกผักสร้างบ้าน แต่มีไอเดียในการสร้างบ้านที่ห่วยแตก เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าทำตามเด็ดขาด โอเคไหม skin เท่ๆก็มีให้ใช้เหมือนเดิม skin สวยๆมาใหม่ก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ สายฟรีก็สวย สายเติมตังก็สวย ตรงนี้ก็บริหารการเงินกันดีๆนะจ๊ะเด็กๆ AFK Journey บ้านไร่เวทมนต์ครับ หรือ AFK Journey Homestead นั่นเอง มันไม่ใช่เกมที่แบบว่าเติมตังไปเยอะๆแล้วปล่อยเฉยๆแล้วเราจะเทพ คือเกมนี้มันวัดกันที่การสร้างบ้าน การใช้ทรัพยากรด้วยนะ เราจะอัพอะไรก่อน ตึกแต่ละตึกที่อัพส่งผลต่อการอัพเลเวลหอคอยนะครับ บางตึกเราอัพไปอ่ะ อ้าวหอคอยไม่ได้ใช้ ก็เท่ากับว่าเราอัพแป๊กนะ นั่นก็หมายความว่าเราก็เสียเวลาไปโดยใช้เหตุเนาะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะต้องสร้างบ้านให้สวยแล้วเนี่ย การวางแผนการอัปเกรดทรัพยากร ก็ต้องคิดดีๆด้วยนะครับ ภาพและงาน art สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับผม ได้รางวัล Best Mobile Game of the Google Play ด้วยนะ นอกจากได้ใน Google Play แล้วยังได้ใน iPhone ในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย ก็การันตีว่าภาพสวยนะครับเกมนี้นะ เล่นแบบฟินๆ ไม่มีโฆษณามาคั่นให้ขัดใจ เล่นกันไปยาวๆ สายชิลเล่นได้ สายชิลก็สร้างบ้านปลูกบ้านไป สาย duel ก็มีระบบ พี วี อี และ พี วี พี ให้เล่นสำหรับใครที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู้กับคนอื่น สายสำรวจก็มี map สำรวจให้มากมาย ทั้งโรงเรียนและโลกภายนอกฮีโร่แจกฟรีดีๆ ที่สามารถทำให้เราเริ่มต้นได้แบบสบายใจ เริ่มต้นได้แบบง่ายดายแล้วไปวัดกันที่การใช้ทรัพยากรในเกม ว่าใครจะเก่งกว่ากัน ระบบ gameplay ถือว่ายกเครื่องขึ้นมาใหม่หมด ฮีโร่ของเราไม่ได้มีหน้าที่แค่สู้อย่างเดียว แต่ยังช่วยเราบริหารเมืองของเราได้ ถ้าจัดฮีโร่ลงบ้านดีๆ ทรัพยากรจะเพิ่มแบบเบิ่มเบิ่มบูธถ่ายภาพระบบกิลด์โหมดต่างๆ ยังคงมีครบ มาครับผมร่วมผจญภัยไปด้วยกันกับ AFK Journey บ้านไร่เวทมนต์สวัสดีพี่แอมเซเมอร์และเกม AFK Journey บ้านไร่เวทมนต์ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ